สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Dome Keeper นะครับ เนื่องจากว่ามีคนแนะนำให้ลองเล่นเกมนี้เข้ามากันดูนะครับ ก็เลยลองจัดมาดูนิดนึง ตัวเกมเนี่ยยังเป็นอยู่ในรูปของ demo อยู่นะ ก็ลองไปโหลดเล่นกันได้นะครับ จากที่ผมได้ลองอ่านรายละเอียดคร่าวๆเนี่ยคือมันจะเป็นเกมในแนวแอ็คชั่นโร้คไลค์เป็นหลักนะ คือเราจะต้องขุดทรัพยากรจากชั้นใต้ดิน แล้วก็อัปเกรดพวกฐานแล้วก็ปัจจัย4อะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับฐานนี้นะครับ แล้วก็ป้องกันเจ้าพวกเอเลี่ยนที่จะมาบุกโดมด้วยนะ โอเค ผมขอดูหน่อยละกันว่าเกมนี้มันเล่นยังไงสนุกไหมนะ อันนี้เนี่ยเขาให้เราเลือกนะครับว่าจะใช้ loadout ยังไงเนอะมีเลเซอร์โดม โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อเขาบังคับเลยนะว่าได้แค่เลเซอร์นะครับ อุปกรณ์เป็นตัวปลูกสวนเหรอประมาณนี้มั้ง อันนี้เขาก็บังคับเหมือนกันนะครับ แล้วก็ keeper ก็คงจะบังคับเหมือนกัน ใช่ โหมดก็แน่นอนว่า demo นะครับ โอเค เราเริ่มหน่อยแล้วกันนะ ป่ะ อุ๊ย นี่อะไรเนี่ย hard มีโอ้โห มี hard กับ brutal ด้วยเหรอ เรา hard แล้วกัน <laughs> เล่นครั้งแรก โอเค เราเริ่มยังไง นี่คือเริ่มเลยไหมอ๋อ นี่ขยับได้แล้ว เราใช้ลูกศรนะครับ เพื่อขยับขึ้นลง โอเค แล้วยังไงต่อ ถ้าเราขยับขึ้นลง แปลว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์อย่างนี้ป่ะ อ่ะ เราลองบินลงไปข้างล่างดู อ๋อ นี่คือพอเราบินลงมาปุ๊บ คือมันขุดอัตโนมัติเลยนะ นี่ แล้วโอเคยังไงต่อ นี่คือกด space bar นะครับ space bar ทีคือมันจะเล็งเป้าก่อนนะ แล้วค่อยกด space bar ตอนเป้ามันล็อกแล้วนี่ โอเค ก็หลักๆคือลูกศรกับ space bar นะ เดี๋ยวดูกันว่ามีปุ่มอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ นี่เราได้ละ โอ้เต็มเลย นี่ล็อกเป้าให้หมด อุ๊ยอุ๊ยมีอีก นี่แล้วก็มีอะไรเนี่ย กด Q เพื่อ drop ด้วยเหรอ อ๋อ นี่คือถ้ามันเยอะเกินไปนะครับ มันก็จะบินยาก ดังนั้นเนี่ย เราต้องกด Q เพื่อ drop เจ้าทรัพยากรนะครับ มันก็จะบินได้ดีขึ้นเนอะ บินได้ไวขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าของมันหนักเกินไป ขุดไปเรื่อยๆ แล้วแบบไหนที่เรียกว่า wave มา อันนั้นป่ะมุมล่างซ้ายหรือเปล่า นี่ ตอนนี้มันบอกว่าโดมเราถูกโจมตีอยู่ให้ move station hit space bar เพื่อเข้า enter เหรอ ตรงนี้ป่ะเนี่ย อ๋อ ต้องขึ้นคอมก่อนนะ แล้วก็กดลูกศรเพื่อยิง คือไปที่คอมก่อน แล้วก็กด space bar นะครับ โอ้โห ดูโดมเราไม่จะแตกเอาแล้ว <laughs> โอเค คือจบแล้วเนอะนี่ไง กดซ้ายนี่ไง battle แล้วก็กดขวาอัปเกรด นี่ ดูเหมือนหลักๆเนี่ยจะใช้พวกคีย์บอร์ดนะครับ ไม่ใช้เมาส์อะไรทั้งนั้นเลย กด Q เพื่อกดออก แล้วก็กด หรือกด Space Bar เพื่อซื้อก็ได้สินะ งั้นเราคิดว่าน่าจะเน้นไปที่ปืนเป็นหลักๆนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าผลไม้ต้นแรกป่ะ เพิ่งจะโต ให้เรากด Space Bar ตอนที่เราอยู่ข้างๆมันตรงเนี้ยเหรอ ไม่เห็นจะได้เลย หรือว่ามันหมายถึงว่ามันเพิ่งจะเติบโต รอให้มันโตเต็มที่อะไรอย่างนี้แน่เลย ขุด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 เอ้ยเอ้ย นี่เพิ่งเห็นว่าข้างล่างมีอยู่ นี่ โอ้ คิดว่า4อันนี้น่าจะพอแล้วล่ะอุ๊ยมัน อุ๊ย มีโคบอลต์ นี่ไงของที่ชาวโลกต้องการนะครับโคบอลต์นี่เอง แล้วดูสภาพโดมเราสิเดี๋ยวนะมาแล้วเหรอ เฮ้ย เอ้ยเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เร็วไปหรือเปล่า คือขึ้นมาหนึ่งทีมันก็มาเลยสินะ ถ้าอย่างนั้นก็ เอาแบบนี้แล้วกัน spacebar มาเลย นี่ เราขึ้นไปอัปเกรดเลย เอาไป แล้วก็อัปเกรดหนึ่งทีนะครับเรามีกลมๆหนึ่งอันละน่าจะอัปเกรดอะไรได้ผมขอนี้แล้วกันนะเพราะว่า เราจะได้ขับเคลื่อนได้ไวขึ้นเกี่ยวไหม น่าจะเป็นอันนี้มากกว่าเนอะ นี่เราขออันนี้หน่อยแล้วกัน ไปดีกว่า ตรงนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับตดนิดหน่อยๆ ผมคิดว่าทางที่ดีคือเราขุดแบบเว้นช่วงเนอะ เพราะว่าเราก็จะได้เห็นว่ามีอะไรบ้างอุ๊ยนี่ไง โอ้โห กว่าจะขุดได้นานขนาดนี้เชียว เอาไปเลย แล้วก็ขออัปเกรดตอนนี้เราน่าจะได้แล้วป่ะสี สามเหลี่ยมนี่ไง อ๋อมันคือมัน repair แล้วไม่เต็มอีกต่างหากแหม แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นการเหมือนแบบอัปเกรดโดมนะโหเสียดายลุงน่าจะเอานี้นะครับแต่ว่ามาเอาเถอะไม่เป็นไรต้องเว้นเดี๋ยวนะมันมาเหรอ นั่นโอ้โห โอ้ นี่เอาไปกิน ตัวเอเลี่ยนอะไรก็ไม่รู้ มาอีกปะเนี่ยมาอีกปะ แปลกใจบ้างเลยทำไมมนุษยชาติมาตั้งรกรากอะไรตรงนี้ น่าจะไม่มาเลยนะน่าจะหมดแล้วเนอะ ตรงนี้ขุดไม่ได้เหรอ ขุดไม่ได้หรอทุกคน นั่นผมเจออะไรตรงหัวมุม นี่เต็มเลย เอาขึ้นไปก่อนแล้วกันสี่อันนี้ก็หนักแล้ว เอ้ย นี่ ตรงนี้เรายังทำอะไรไม่ได้เลย ขุดอีกขุดอีก นี่นะครับเราดูที่ขอบก็ได้ว่าชั้นหินแบบไหนที่ขุดไวเนอะ เราควรจะเว้นสัก2ช่วงนะ2ตารางเมตรแล้วกันผมเรียกอย่างนี้นี่อุ๊ยอะไรเนี่ย ไอ้ขุดไม่ได้ โอ้อะไรเนี่ย นั่นคืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่เราขุดไม่ได้ ไม่เป็นไรนี่ มีอีกไหม โอ้ โอเค ต้องอัปเกรด ควรจะอัปเกรด jetpack นะครับเนี่ย อันนี้เนี่ยมันมีอะไรเนี่ย อ๋อ เหมือนคล้ายๆกับ dash อย่างนี้ป่ะ นี่ก่อนเลย ระหว่างถามคือกดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมว่าตรงนั้นมีอะไรแน่เลย ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าหัวมุมมันมีอะไรด้วย มันมีอะไรหรือเปล่า ก็ไม่มีเนาะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบินก่อน บินก่อน โอ้โห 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 ตัวมันใหญ่กว่าเดิมมันอะ ไป โอ้ยสองด้าน นี่แน่ นี่ โหสามตัว เอเลี่ยน เหมือนตัวแบบสลามหนืดๆอะไรสิ่งนี้เลย โอ้โห แล้วคือ เอานี้ดีกว่า เพิ่มเลือด คิดถูกไหมที่เพิ่มเลือดเนี่ย นี่ เจออีกแล้ว เอ้ย ขุดได้นี่ ค่อยๆแตกแล้วทุกคน มันคืออะไรเนี่ย กด spacebar ได้ไหม เดี๋ยวนะ มันดูสภาพ แล้วเหมือนตู้เซฟเลย แล้วเอเลี่ยนมันก็มาแล้ว เราก็เจาะจนลืมไปเลยเนี่ย buff ก็หมดด้วย นั่น แตกแน่รอบนี้ ไม่นะ อย่า นี่ นั่น แตกเลย <laughs> ถ้าแตกเท่ากับเราเริ่มใหม่เลยนะครับ นี่เรารอดมาถึง9 wave เนี่ย นี่ไง เป็น relic นะครับ คือมันก็คือเหมือนกับมีอะไรบางอย่างถูกฝังอยู่ข้างในสินะ เขาบอกว่าโหมดเนี่ยคือให้มองหา relic นะครับ แล้วก็นำ relic เนี่ยกลับมาที่โดม บางทีอาจจะได้เป็นรางวัลพิเศษก็ได้ แล้วเราไม่ได้เลยสักอันอะ เอาใหม่แล้วกันนะครับ ลองใหม่ เริ่มเลย เฮ้ย โดมเปลี่ยนไปปะเนี่ย สีโดมเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าเราเอานี้ก่อนเลย นี่ อุ้ย นั่นไง เจออะไรด้วย relic เราว่าเรามีเวลาพอขุดเจาะเจ้า relic อันนี้ อีก โอเค อีกอันนึง โอเค เขาทำยังไงต่อ กด spacebar โอ้โห ใหญ่เอาเรื่อง เอ้ย เร็วเข้า เร็วเข้า มันจะมาแล้ว ใจเย็นนะพวก โอ้โห อย่างน้อยป้อมปืนก็หันนี่ อู้ มันกำลังง้างเลยดูสิ <laughs> เป็นอุปกรณ์นี่เองนะครับ ทำให้ผลิตน้ำผ่าน condensation อย่างช้าๆหรอ คือจะบอกว่ามันจะมีเป็นอุปกรณ์ใช่ไหมที่ผลิตน้ำได้ผ่านทรัพยากรที่มันกลมๆอย่างนี้ป่ะ อันนี้คือ blast mining อ่ะ เป็นระเบิดกับระเบิดอย่างนี้ป่ะ แล้วก็อันนี้คือ shred to cobalt อ๋อ เป็นการเปลี่ยนไอ้ relic อันนี้เป็น cobalt 2ก้อนนะครับ งั้นผมว่าอันนี้น่าจะ work สุดหรือเปล่าอันซ้ายไม่ก็อันกลาง ผมยังไม่ค่อยถนัดเลยเอาอันกลางแล้วกัน โอ้ นี่ โอ้4ตัวใจเย็นพวก จะแตกไหมเนี่ย เดี๋ยวอีก2ตัวอุ้ยจะแตกเอา นี่ ผมว่าต้องซ่อมแล้วเนี่ย ขออัปเกรดหน่อย นี่อัปเกรดนี่ได้ด้วยครับ gadget โอเคแล้ว คือ อย่าบอกนะเป็นการระเบิดเนี่ย take the blast แล้วก็ drop ตรงจุดที่เราต้องการจะเคลียร์งั้นเหรอ เอ้ยขอโทษนะ ตูมโอ้โห นี่ เดี๋ยวอันนี้เอาขึ้นก่อนอันตรายถ้าเราไว้ข้างล่าง ต้องหา relic เพิ่มเผื่อจะได้ relic ดีๆนะครับ แล้วก็ขออันนี้เลย ได้ผลไม้ครับ กินผลไม้แล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมกินกันนะครับทุกคนนี่พอได้ buff ผลไม้ช่วยคือไวมาก นี่ รีบขุดก่อนที่ buff จะหาย เอานี่เลย ไม่ต้องสนอย่างอื่นละนี่แล้วก็ขึ้นไปเร็วมันจะมาแล้วทุกคน มาเลย ซ้ายขวา ขวาร้ายซ้ายดีนี่ โอ้โห นั่นแหละมานี่ แหมมีหลบ นี่ยิงรอเลยเรียบร้อยอัปเกรด เอาโดมให้โดมแข็งขึ้นแล้วก็เอาปืน เฮ้ยแต่เราต้อง balance ด้วยนะปืนกับ ความเร็วในการขุดเนอะเพราะว่าตอนนี้เราขุดมาถึงชั้นนี้แล้วอะ แล้วก็ไม่แน่ว่าเราอาจจะเจอทรัพยากรที่เยอะขึ้นซึ่งต้องอาศัยการขนที่มากขึ้นด้วย เอาว่ะนี่เล่นทีเดียวเล่นเป็นเลยเนี่ย <laughs> ขอดูหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างทำให้เราขนทรัพยากรได้เพิ่มขึ้นเอาหน่อยละกันเพราะตอนนี้เราเหลือแล้ว ส่วนตรงนี้เนี่ยคงต้องใช้อันนี้นิดนึงนะ เอาตัวขุดละกันแล้วก็อันนี้อุ้ยไม่พอ speed ก็น่าเอานะมันจะได้ลงขึ้นลงไวๆนี่เราเจออีกแล้ว เสียดายอ่ะคือมันจะมาแล้วไง โอเค รีบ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  เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า go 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 มันจะมาแล้ว นี่ โอ้โหเดี๋ยวนะ หมดยัง ปืนได้ยังไม่ได้ เสียงอะไรน่ะอุ๊ยโอ้โหตัวอะไรเนี่ย เอเลี่ยนอะไรกันเนี่ยโฉบมาเลย เลือดหรือครึ่งหลอดแย่แล้วนะครับเราต้องรีบซ่อมแล้ว มีมันน่าจะมีบ้างสิเนอะเจอแล้วเว้ย นี่ ได้แล้วขออีกได้ไหมคน นี่นี่นี่ นี่ ได้แล้วนี่นี่ไปไป ไปไปไป เดี๋ยวค่อยซ่อมนะครับค่อยซ่อมจะได้อุ่นใจ เราอันนี้เอาก่อนสำคัญกว่า เนี่ยได้อีกเที่ยวหนึ่งลุย แข่งกับเวลา นั่นได้แล้ว โอเค5อัน มาดึง มาดูการอัปเกรดอะไรได้บ้าง เดี๋ยวนะนี่ เรามีทั้งหมด8นะครับเอาซ่อมนี่ก่อน เฮ้ยอันนี้ก็ได้เนอะแล้วก็ดีได้ด้วย8เหรอเอานี้แล้วกันจะได้หันไวๆเอาเลย มีอะไรมาจากพื้นอะตัวอะไรน่ะไฮด้าเหรอ นี่แน่ไม่รู้นะมันคืออะไรยิงได้ไหมโอ้โห โอ้ จัดการเจ้านี่ก่อน นี่ นี่แน่โอเค ดูสิโอ้ เดี๋ยวค่อยซ่อมนะครับขอดูก่อนว่าเราจะได้โคบอลเพิ่มอีกหรือเปล่า เราน่าจะทำฐานสักอันหนึ่งเนอะแบบ หยิบมันจิกมันออกมาเราไว้ตรงกลางอะไรแบบนี้หรือไม่ก็อุปกรณ์ช่วย ขอหน่อยนะไป น่าจะเก็บได้2เที่ยวนะครับรอบนี้ ได้เวลาต้องอัปเกรดเพิ่มแล้วเนี่ยเพราะว่าเราเห็นชั้นหินสีม่วงแล้ว นี่เอาเราเน้นตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันทีเดียวนั่นเจอแล้ว จริงๆชั้นหินสีม่วงเราก็จัดการได้เลยนะ ใจเย็นพี่มาแล้วเรามาช้าไปนิดนึงยังกะ timing ไม่แม่น แต่เรามาแล้วไม่เจอโคบอลนะครับดังนั้นเนี่ยเราซ่อมมันเลย speed speed สำคัญ speed สำคัญโอเคมาพร้อมบวก ซ้ายขวาซ้ายขวาขวาว่ะ นั่น โอ้โหพุ่งเหลามาเลย นี่ จัดการไอ้นี่ก่อน หลังๆนี่ต้องซ่อมจัดๆอ่ะ นี่ นั่นแหละมาผลไม้ ลุยรีบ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  อ๋อนู่นนู่น เราเอาขุดตรงนี้ ขุดตรงนี้ครับเดี๋ยวถ้าไม่เจอจริงๆเนี่ยค่อยขึ้นไปเอาข้างบน นั่นโคบอลใช่ไหมน่ะสามเหลี่ยม เฮ้ยเอาก่อนเลย โอเคเราน่าจะใช้โคบอล3อันในการอัปเกรดให้โดมมันแข็งขึ้นนะ เฮ้ย ดวนดวนดวน อัปเกรด โอเคมา ไหนขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเอ้ยซ้าย เพราะว่าขวาร้ายซ้ายดี นี่แน่อุ้ยเดี๋ยว มีอัน มานี่ก่อน อันนี้ก่อน โอ้เนี่ยไฮดรามาแล้ว เอ้ยเอ้ยโอ้เกือบ ไฮดราหายไปแล้วยังอยู่นี่ยังอยู่ เนี่ยเศษยังอยู่เลย นี่ เรียบร้อย โอเค เก็บผลไม้ลง ระเบิดไม่ใช้ระเบิดไม่ใช้ มีอะไรอีกไหม โคบอลเยี่ยม ฮะเดี๋ยวนะ โอ้โหแล้วมัน หนามากเสียเวลาละไม่ได้นี่ดีกว่านี่ โอ้ นี่แหละ นี่ เราขนได้อีกไหมเนี่ยขนได้แค่5อันเหรอ น่าจะทำแคปซูลเป็นท่ออากาศลงมาเลยนะ นี่1 2 3 4นี่ขุดขึ้นไปเลยแล้วกัน เผื่อเจอ แล้ว relic เราเจออันเดียวนี่นะรอบก่อนเราเจอตั้ง2อัน <laughs> ห่วย อัปเกรดโคบอลเรามี2อันเอง เอาปืนนี่ เหลืออีก4เว้ยเอาอะไรดี เราเอา jetpack boost ก็แล้วกันนะครับ โอเคมาเลย พร้อมบวก โอ้โหดูปืนซะก่อนอย่างกับท่านซิดลอร์ดดาร์ซีเดียสยิงสายฟ้าขึ้นฟ้า นานมา อุ๊ยโอ้โหเดี๋ยว ตัวอะไรนั่นจัดการก่อนเลย ถ้าจะดีนะที่อัปเกรดปืนมา <laughs> ดูดิโคตรถึกเลยอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยมันยังไม่ตายด้วย เอาดีก่อนแล้วกัน อุ้ยเส้นยาแดงฝ่าแปดมานี่ไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันจะมีไอตัวนี้มาอีกเนี่ย มันจะมีตัวไหนมาอีกไหมเนี่ย หลอนอุ้ยนี่โอ้โหทักอยู่พอดีเลลิก นี่ไงได้แล้วเว้ย ได้ของดีแล้ว นี่ เดี๋ยวนะขอดูรอบๆอีกเผื่อมีของให้ขุดนั่นไง นี่ได้อีกหนึ่งแล้วก็อันนี้ ไป เดี๋ยวลงมาขุดใหม่ โอเคอุ้ยนี่อะไรเนี่ย teleporter ทำให้คุณสามารถ teleport ลึกลงไปในเหมืองได้หลังจากอัปเกรดแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะ teleport ตัวคุณเองหรือทรัพยากรกลับมาได้ด้วยเฮ้ยลิฟต์ติดตั้งลิฟต์ที่จะทำการเคลื่อนย้ายทรัพยากรโดยอัตโนมัติ เข้าไปในโดมเหรอเฮ้ยอันนี้น่าสนว่าลิฟต์อันนี้ผมเอานี้ กดไงเนี่ย เดี๋ยวนะอัปเกรดก่อนมีอะไรได้บ้างโอเคถ้าผมเจอนะผมจะเอาอันนี้ โคบอลนะถ้าเจออีก2อัน อ๋อโอ้โหเฮ้ยเจ๋งว่ะ โอ้นี่ถ้าอย่างนั้นเราต้องขุดตรงกลางใช่ไหม นี่เลย นี่เอาไป ได้ไหม มันบอกว่าอัตโนมัตินี่ ยังไงวะอัตโนมัติยังไงวะ มันมาแล้ววะเอาช่างมาละ ไม่เจอนะครับอ่ะ เนี่ยคอยดูนะพอใช้ปุ๊บเจอปั๊บ อุ๊ยเอาอันนี้ก่อน เอาฝั่งนี้ให้หมดก่อน มาสิ นี่ โอ้โดมนั้นยังไม่แตกเนอะ คือมันจะขึ้นมาช้าๆอย่างนี้ป่ะ เฮ้ยอะไรน่ะ มีเสียงเพลงด้วย อ๋อตัวนี้แน่เลยทุกคนตัวแบบคอยดึงทรัพยากรอ่ะนี่เหมือนอีกชั้นหนึ่งเว้ย แบบเราจะต้องวางแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันจะคอยทำหน้าที่ดึงไปเนอะ นั่นไงเห็นไหมทุกคนมันดึงขึ้นไปด้วยเยี่ยมเลยแบบนี้คือเราก็จะได้ขุดได้ง่ายขึ้นเนอะ ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย แต่ว่าทำไมทรัพยากรมันไม่มีเลยเนี่ย มันจะมาแล้วนะ โอ้โห ไม่มีเลยไม่ได้ละต้องไปแล้วทุกคน รอบนี้วืดอ่ะวืดฟรีอ่ะ มาไหน ซ้ายขวาซ้ายขวา ขวา ไอ้แน่เจ้าพวกท่านผู้เจริญอุ้ยไม้ตัวโอ้ปลาหมึกโอ้โหพุ่งเหลา จัดการหน่อยนี่ด้วย เดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้ เอ้ยไป โอเค นั่นไงเจอแล้ว โอ้ยขอถอยเอาออกก่อน มานี่เลย ต้องปล่อยโอ้ยเหลืออีก2อัน เอาไปให้หมดเลย ไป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 ดีรอบนี้ยังทันอยู่ มันขนได้ไม่หมดด้วยนะดูเหมือนเราจะ ไอ้นี่เนอะโอ้ย วันนี้แค่นี้ก่อน ไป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 ด่วนด่วนด่วนมันมาแล้ว มาเลย ซ้ายนั่นไงซ้ายอูตัวยักษ์เดโมกอร์กอน เดี๋ยวนะไอ้ช่างมัน เออ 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 เออโอ้ยโอ้ยเอ้ย เอ้ย ดูมันตัวอะไรเนี่ยใช่เอเลี่ยนจริงไหมเนี่ยมันจะถึงแล้ว ตายเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โหหน่อยนี่แน่โดนไป2ดอก มาเลย นั่นแหละเรียบร้อย โอ้ บ้าจริง มี10ต้องอัปเกรดอันนี้นะครับ แต่ว่าเรามีเอ้ยเดี๋ยวนะ เรามีเมื่อกี้เห็นแวบๆไม่ทันดูนะครับเอาเป็นว่าช่างมันก่อน นั่นนั่นนั่น นี่แหละ นี่อุ้ยเต็มเลย เอาไว้นี้ก่อน เดี๋ยวเกตครึ่งหลอดนะครับเดี๋ยวเราจะรีบขึ้นไปละ เอาบางส่วนขึ้นไปด้วย เฮ้ยทำแบบนี้ก็ได้ปะเนี่ย <laughs> ดึงตรึงไอ้พวกนี้ไว้อยู่ท้ายสุดไปเลยแล้วไอ้พวกที่เหลือมันก็จะขึ้นตามมา ตลกดี นี่ นี่เลือดก็น่าเอานะครับแต่ปืนก็น่าเอาเช่นกันอันนี้คืออะไรนะ เป็น double laser เหรอ install laser อันที่2นะครับแต่ว่ามันจะยิงแยกกัน คือถ้าเราเลือกอันนึงอ่ะอีกอันนึงเราจะไม่ได้ไงแต่ว่าเอานี้แล้วกันนะครับ นี่ดูปืนซิดหลอด ซ้ายขวาวะเนี่ยดูเลือดซะก่อน โอ้โห เอ้ยเอ้ย <laughs> มันเยอะมากเลยทุกคนโอ้โหเวฟ18โอ้โหบ้าจริง ไม่ทันไงตะกี้ยิงใส่ลูกลอกไม่ทัน The Dome is lost นี่ thank you for playing ดูซ้ายมือมันเหมือนเป็นดาบป่ะ อ๋อเป็น missile กึ่ง missile กึ่งดาบอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สนุกเพลินดีนะเป็นเกมแนว roguelite ก็นี่แหละครับนี่คือเกม Dome Keeper นะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปโหลด demo มาเล่นก่อนก็ได้แล้วกันส่วนวันที่ที่มันจะออกเดี๋ยววันไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าถ้ามีเกมอะไรดีๆอยากแนะนำก็ลองแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะลองเล่นดูแล้วก็ลองทำเป็นคลิปให้ดูกันนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ